ครับ สวัสดีครับ FC แฟนมวยทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็ มีคู่มวย วันที่ 27 กันยายน นะครับ 27 กันยายนอีกคู่หนึ่งเนาะเสาร์ที่ 27 กันยายนอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบมากนะ เคียมรันเขาประกาศตอนที่เขาน็อก เสือแบ็กได้นะครับ เขาก็ประกาศเลยบนเวทีว่าเขาอยากเจอกับน้องโอครับ มันคือเส้นทางของนักมวยที่เขาจะสร้างตัวเองเพื่อ ให้เขาโด่งดังขึ้นมานะครับ เทียบชั้น ranking ของน้องโอนะ น้องโอ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ระหว่างเคียมรันกับน้องโอนะครับ น้องโอเป็นช่วงปลายปลายอายุการชกมวยของเขาอายุประมาณ37 38เนาะ แล้วเคียมรันกำลังสด คือกำลังสดกำลังห้าวนะครับสถิติ ก็20ไฟต์นะที่ยังไม่แพ้ใครนะเคียมรันนะครับ คือ โอกาสเจอกันได้ครับ แต่เคียมรันเขาจะมีความ พร้อมของอาวุธเท่าไหร่ เคียมรันมีแต่หมัดสู้น้องโอไม่ได้นะ เพราะว่าน้องโอหลากหลายนะครับ หลากหลายหมัดน้องโอสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับ น้องโอเป็นมวยที่สายตา IQ แข้งดีมากครับ น้องโอเตะขาดีๆครับ เคียมรันมีโอกาสเสียขาได้เลยนะ มวยคู่นี้ครับ ก็รอดูรอติดตามครับ ผมก็ยังเอียงไปที่น้องโอนะ เคียมรันคือ เขาอาจจะเก่งกับคนอื่นได้นะ แต่เก่งกับน้องโอ ยากนะ ผมไปดูคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่แฟนมวยเขาคอมเมนต์กันมาเนาะ น้องโอเป็นรายต่อไปอะไรก็มีนะครับ แต่ผมยังมั่นใจในฝีมือ และ ความเป็นยอดมวยของน้องโอนะครับ ผมยังเชื่อน้องโอนะครับ ยังเอียงไปที่น้องโอ ไม่ใช่ชาตินิยมนะเคียมรันเขาอาจจะต่อยทีเดียวหลับได้ แต่คุณอาจจะต่อยน้องโอหลับไม่ได้ เพราะประสบการณ์มวยต่างกันครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ